อุ๊ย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  สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีช พินิจนะครับ กับรายการรีวิวทั่วทิพย์ทั่วแดนครับ รายการที่จะรีวิวไปทุกสิ่งรีวิวไปทุกอย่างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และวันนี้เราจะมารีวิวกับนี่เลยครับ Cute Flashing Ring Candy Box ลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ ซึ่งในกล่องนี้นะครับจะมีแถมแหวนไฟ LED ให้สะสมด้วยกันถึง 6 แบบเลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่กล่องละ 25 บาทนะครับ มีจำหน่ายที่ 7-Eleven นะครับ แต่อย่างบางคนเนี่ยไปซื้อแล้วอาจจะไม่เจอที่ชั้นวางใช่ไหมครับ ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เซเว่นเหมือนกันนะครับ นี่เขาบอกว่าไฟมี 2 สีด้วยนะ มาแกะดูเลยดีกว่าครับ เฮ้ย เอาไว้แบบว่าไปใส่แบบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แหวนไฟใช่ไหม เก๋ๆจะได้เป็นอะไรนะ 6 แบบนี้เราจะได้ซ้ำไหมคิดว่า อ่ะ เจออันนี้ก่อน ขนมลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ นี่ ชิมก่อนไหมชิมก่อนไหมหอมนะ อุ้ยหอมมากหอมมาก เป็นรูปหัวใจอันเล็กๆนะครับ เอาขนมวางไว้ก่อน ก็นี่เราได้เป็นแหวนสีชมพูครับ รูปอะไรเนี่ย Cherry ป่ะ แกะดูดีกว่าเนาะมันมีไฟยังไงอ่ะ อยากรู้อ่ะ โอ้นี่ไงนี่ไงเขามี นี่เขามีสลักให้ดึงด้วย แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดด้วยอ่ะดีเหมือนกันนะ บางทีเราก็แบบว่าไม่อยากจะแบบว่าไอ้นี้ใช่ไหม เปิดตลอดใช่ไหม ดึงสลักออกนะครับ เปิดสวิตช์ อุ๊ย อ๋อ นี่ไง มันจะเป็นไฟ LED 2 สี เนี่ย ไฟ LED 2 สีแบบนี้ แต่ว่าตัวอันเนี้ยจะมี 6 แบบให้สะสม เห็นไหมเห็นไหม เห็นอยู่เนาะ นี่ เอ้ย น่ารักอะ่ะ เอาไปใส่ปาร์ตี้ได้นะ น้องๆ หนูๆ กล่องต่อไปเลยดีกว่าครับ ดูว่าจะได้ซ้ำไหมนะครับ กล่องที่ 2 นะ และเราได้เป็นแหวนสี นี่สีเหลืองครับ รูปอะไรเอ่ย อ๋อ นี่รูปลูกอมนั่นเอง สีเหลืองนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ซ้ำเลยเนาะใช่ไหม อุ้ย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  พูดทำไมว่ายังไม่ซ้ำ ก็ได้ซ้ำเลยนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ แสดงว่า เราก็จะไม่ได้ครบ6แล้วสิ <laughs> เฮ้ย จริงเหรอเราก็จะไม่ได้ครบ6แบบเหรอ นี่เฮ้ยแสดงว่ามีโอกาสได้ซ้ำนะเนี่ย นึกว่าจะได้ครบอ่ะ ในรูปมันมีอะไรบ้างเนี่ย มีรูปหัวใจรูปโบรูปดอกไม้รูปกระต่าย เดี๋ยวในรูปก็มีตั้งเยอะแยะนะได้เป็นสีเหลืองเอ้า รูปเดียวกันเลยแต่คนละสีนะครับสีเหลืองนะครับ เอา ซ้ำอีกแล้วว่า เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่มีดวงเลยอ่ะ Cherry อีกแล้วนี่ Cherry ได้มา3อันแล้วนะ อ้าวกล่องสุดท้าย ถ้าได้สีเหลืองมานี่ก็3-3เท่ากันเลยนะ อ่ะมาลุ้นดีกว่า จะได้เป็นอะไรนะเฮ้ย สีเหลืองจริงด้วยโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าเปลี่ยนรูปนี่ได้เป็นกระต่ายสีเหลืองน่ารักนะ เฮ้ยก็เท่ากับเราขาดเท่าไหร่เนี่ย เรามีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 3แบบเอง ขาดอีกตั้ง3แบบนะครับน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นี่เลยครับแหวนไฟ LED นะครับที่เราแกะได้นะครับดูสิโหนี่นิ้วเราใหญ่ๆเนี่ยยังใส่ได้เลยนะนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาไว้แบบใส่แบบปาร์ตี้นะสนุกสนานนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของทางช่องไปนะครับ EP หน้าเราจะมารีวิวทั่วทิพย์ทั่วแดนอะไรอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับไปแล้วครับ